มึงรู้เปล่าว่าเมื่อตอนหกโมงซีเกมเข้ามานั่งฟังเพลงในห้องดิส
ฮะ
ใช่กูดูประวัติอยู่
เสรีอยู่แล้วดิสดิสนี้ดิสนี้ เสรี
กูวันนั้น
กูว่าเข้าไปคุยกับซีเกมมา
เมื่อวานนะกูส่งลุกขึ้นยืนหรอ <coughs> กูส่งลุกขึ้นยืนหอหอไปให้ไอ้เหี้ยต้มฟังโคตรหา
ลุกขึ้นยืน
กูอยู่อีกดีกูอยู่อีกห้องหนึ่งไงแล้วกูก็เปิดเพลงแล้วกูกด วิชาย้ายตำแหน่ง
ใจยาตำแหน่งเนี่ย
แบบกูส่งไปให้ต้มฟัง ลุกขึ้นยืนหนอ
ลุกขึ้นยืนหนอ ลุกขึ้นยืนโอ้
มันมีคนลงกับเราด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้
มันไม่ดู
ถ้ามีมึงรอเห็นกูล้มเลยเลย
<laughs> ลุกขึ้นยืนหนอลุกขึ้นยืนหนอ
โอเค
สินจะเป็น อากาชิเมทา
เอา
เตกะสแฟนตาซี โมกา
มึงกากาเฮียนี่ก็ยังจะค้างให้กูอีกแม่มึงนะฟังชีวิตแม่มึงนะไอ้เฮียฟังปากนะแม่มึง
ซ้ำทำไม <coughs> ไม่มีเหตุผลจำเป็นเลยที่ต้องซ้ำคำเดิม
อืม อะไรออกเทล ลุกขึ้นยืนอ๋อลุกขึ้นยืนอ๋อลุกขึ้นยืนอ๋อ
มีแต่มีทีนึงคือคนแม่งหันมายิงกู ล้มเลยเลือดหมด
ออมสิน ในแมปมันขึ้นมันยังขึ้นเป็นแม่กุญแจล็อกปะ
ใช่ขึ้นที่กุญแจล็อกอยู่
โอเคโอเค
ล็อก
โอ้ย
ถ้าถ้ามันไม่ขึ้นแสดงว่ามีคนเปิดไปแล้วเว้ย
อะ ไอ้เหี้ยกูคิดว่าแม่งตายเลยไอ้ เหี้ย
มันจะมีคนทำแบบสกรรมปะวะ <laughs> ดักดักรอหน้าวาลูมแล้ว ดักปล้นกุญแจ
อืม
คงไม่มีหรอกมั้ง
ความม่วง มีที่ชุบด้วยมึงเอาไปเลยกูกูขอล้มกูขอตายไปเลยดีกว่า
<laughs>
อ่ะ
เราเราลุกขึ้นยืนโอ้
เอาต่อ
กูขอตายเลยดีกว่ากู พอปลงเลย
ลงนอนลุกขึ้นยืนอ๋อลุกขึ้นยืนอ๋อลุก
ไม่
ขึ้นยืนอ๋อ
Shut up Shut up
งั้นมันก็เปิดกันหรอกไอ้เหี้ย
ว่าเจอโคโคนาซึมิวหรือกึ จงไปตามหาโคคุโกะในตำนานซะ
แลมพาร์ด เล่นแลมพาร์ดเดี๋ยว
แรมเพจ
เออวะแลมพาร์ด
แรมเพจหกใช่ไหม
ไกลจัดวง มึงดูวงอีกเอาอีกแล้วนะ <coughs> ต้องวิ่งอีกแล้ว
แล้วบินแนว เราวิ่งไปก่อนเดี๋ยว
บินบ่อย
เอ๊ะเดี๋ยวตีเดียวแล้วเอ้ยสองตีแล้ว
What the fuck โอ้
ดูดิสองตีกับวงแค่เนี้ยมึงบ้าป่ะไอ้เหี้ย
รีบเข้าวงดีกว่าวะเผื่อจะได้เซอร์ไพรส์
แล้วก็แบบเอาสิ่งก็แบบขาดเลือดไปเลยว่าแบบ เอช พี ติดลบนะ คิดยังไงว่าถ้าออกออกเทล ถ้าถ้ามันกดใช้ skill แล้วมันลดสามสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
โห ปั๊มสามทีคือหมดแล้วนะ
ลดสามสิบเปอร์เซ็นต์ของเลือดที่มีเอา
ก็ เอ้ยถ้าเป็นถ้าเป็นสามสิบเปอร์เซ็นต์ของ Max Health อะมัน ไม่ได้ยากเลย แต่ถ้าสามสิบเปอร์เซ็นต์ทันทีของเลือดทั้งหมดอะอันนั้นอะมีปัญหา
สามสามสิบของเลือดที่มีอยู่อ่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ของเลือดที่มีอยู่ไม่เป็นปัญหานะเว้ย
ก็แบบ มันมีห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลดสามสิบก็แค่ครึ่งหนึ่งของสามสิบนะ
ก็ถือว่า
สามสิบสามสิบของเลือดที่มี มีเท่าไหร่ก็ลดไปแค่สาม
โอ้ก็ไม่แย่นะไม่ตายด้วย
อืม ติดอะไรอ่ะ มีคนทิ้งไอ้นี่ไปด้วยวะ ฟาโรมี เนี่ยตรงนี้ชอบมี รีบไป
ยิงกันอยู่ตีโน้นอะยิงกันอยู่น่ะสี่ร้อยเมตรข้างหน้าเห็นปะ
แจมได้นะกูแจมได้
สี่ร้อยเมตรข้าง
เฮ้ย
สี่ร้อยเมตร
หน้า
ต้องไปแล้วมันยิงลงมาเว้ย แล้วไปเป็นฮีโร่
ไอมอนมาหรือมอนมึงจะแคมป์ตรงนี้
เร็ว
ไกลเกินเป้าเล็กเกิน
มึง มึงมึงไปมึงไปลงแถว
เร็ว
airdrop ก็ได้
ไม่คือตอนนี้มันลงกันหมดแล้วอ๋อถ้าเราเข้าไปตอนนี้เราอาจจะแช่มมันก็ได้
งั้นถ้าลงเราต้องลง high ground นะเว้ย
เออ
อย่างนั้นเลยเหรอ ได้เลยเพื่อน
เออ
ได้เลย กูน้อมคำ
เดี๋ยวกู black hole ดูดกู
โอ้วงบีบอยู่ด้วยเนี่ยอุ้ยอุ้ยสองคน
black hole ดูด อุ้ยเฮีย black hole ดูดไปข้างหลัง
Black hole เลยนะ black hole เลยนะย้ำว่า black hole เลยนะ สวย
ดูดไปข้างหลังแล้วดูดไปข้างหลังแล้วเอ้ยโดนโดนอ๋อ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 เจ็บเจ็บเจ็บดูดดูดไปดูดไปข้างหลังแล้วไม่รู้ไม่รู้ดูดไปได้ปะ <coughs> ย้ำว่าเกาะแดง
ใช่
มันทำเหมือนเราเราไม่มีเกาะไอ้อะ
ล้มล้ม
นู่น
เฮ้ยมีคนล้วงกู
กูมาแล้วมาแล้ว
กูได้ยินเสียงแวบ
เฮ้ยมันโดนหนี ชาร์จก่อนเลยไอ้อมอมชาร์จก่อนเลยมัน
ๆนี่มีอะไรบ้าง เกาะทอง
หนีไปแล้วไอ้เหี้ย
หีไวจัด
หรือยัง
มาละ
อะไร บินที่อะไรบินที่อะไร
มาละ โอ้ ล้มหนึ่งไป
ตรงประตูบ้าน
มันบินมันบิน บินไปไหนวะน่ะ
โอ้
ก็แตก
เนาะ
โอ้ยบินไม่ถึง
บนหัวบนหลังคาบ้าน ไปไหนแล้ววะ
นี่ไง <coughs> กูไม่มีโอ๊คกูก็ชนะได้
พลังแห่งการบินเงาเราอ่ะบินไป เพื่อโจมตีเป้าหมาย
เออ นี่กระบวน
เฮ้ย เฮ้ยนี่นี่ไง เราเป็น
ขบวนการนะ
โรบอติกไง
เออว่ะ
เกคีเรนเจอร์
หุ่นยนต์หุ่นยนต์แล้วก็หุ่นยนต์ไงทุกคน
หุ่นยนต์ พวกเราคือหุ่นยนต์ผู้ที่จะทำลายมนุษย์ ลูโซ่ เอาไป เอา เอาไป
เดี๋ยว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 แม่งจริงๆเราเป็นเป็นขี้
พรุ่งนี้
คนคนหนึ่งได้
สุขใดเล่าจะเท่าโอเพ่นดิส
เมื่อกี้กูหยิบไงกูหยิบไงหอมกูได้กูได้ปืนในหอมได้กระสุน
สดได้สองอันเลยนะไอ้เหี้ย
จีสา
จ้า
ไอ้เควสเนี่ย
มีคนลงกับเราเหรอเฮ้ยมีไอ้เหี้ย
ก็มีไงมึงไม่เห็นเหรอมันใครเป็นคนเปิดไอ้เหี้ยผีไง
มา
Reloading
สะพานเนี่ยไอ้เหี้ยกูไม่ได้ไม่มีเราไม่มีใครกดเลย
มันมันไปเอาของม่วงแล้ว
ไปข้างหลังตัวนึงข้างหลัง
สไลด์ล่วงเลย
ชุบเลย ดูกู
สู้อ่ะสู้อ่ะสู้อ่ะ
อะไรสัตว์
เอาโจะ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 เอือ
อะไรเหี้ยแน่
ตายตาย
ไอ้เหี้ยทำไมต้องไปสับกูหลอนแล้วเนี่ยเริ่มหลอนแล้ว
<laughs>
กูหลอนเลยเอาสินบอกไอ้เหี้ยนี่หลอนละ ไม่เห็นกูหลอนเลยเมื่อกี้
คือ
มันก็รู้ดิว่าเรารู้ไอ้สัตว์
ไม่เป็นไร
ปล่อยแม่งรู้ไปเถอะ ปล่อยแม่งรู้ไปเถอะไอ้เหี้ยไม่กลัวละ
นี่กูเจอกูเจอ
คนที่รู้ช้าที่สุดในสามโลก
อยู่ข้างหน้ากูไอ้เหี้ยอยู่ข้างหน้ากูเลย
ได้ป่ะให้หอมมันให้มึงมาแล้วก็ให้หอมดีดไปเลยแล้วก็ไอเนี่ยแอนติกู
รอแซดอ่ะอีกห้าวิ
แต่แต่เราต้องมั่นใจว่าเราเราเราได้เข้าไปยิง
ไม่น่าจะได้ยิง ถ้าเป็นกูอ่ะ
น่าจะล้มก่อนนะ
ไปอยู่กับออมสินดีกว่าปอง
ไปยังไงวะ
ออมสินมันอยู่ในวงด้วย
มันเห็นกูละ
นี่อันนั้น
เห็นกูละกูจะเอกับมันละ เกาะแดงเกาะแดงเกาะแดง
เฮ้ย ตกใจหมดเลย
ก็ไอ้กรอบม่วงก็สู้ได้ แต่ถ้ากอขาวอันอันอันนี้กูยอมรับนี่
แล้วใครมันดีดอะไรไว้ข้างบนนั่นน่ะนั่นน่ะ นี่นใครมันยิง
อุ้ย เดี๋ยวแหละ
Let's go motherfucker
แวนเตแล้วนะ
สวยกลับมาที่เดิมเลย
ว้าวว้าว มีคนมาอม
ก่อแตกหมดก่อแตกหมดแล้ว
ไม่ไหววะ ไปไหนแล้วไม่รู้
ใจเย็นนะตรงเนี้ยตรงนี้ชุบยากอยู่นะเดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อน
ก็แตก
ไอ้เหี้ยกระสุนเอาโห จะตายแล้วตู้วีโคตรเหี้ยเลยกระสุนหมดพอดีตลอดเลย
มีนั่นปะวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่
เรายังเหลือวงอยู่
เล่น safe ดีกว่าเล่น safe ดีกว่า
กูมี Phoenix
มันน่าจะถอยปีตีน
แต่มันต้องมันต้องไปมันต้องไปนี่ตัวเองมันอะ ต่อไปมึงก็ต้อง
ไปไปรีกรอบไปอะไร มัน เราได้เปรียบอยู่แล้วเพราะนี่กูใบ skill ได้ อืมมันจะ
มันจะมันจะขว้างระเบิดมันจะขว้างระเบิด
เยอะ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 
Arc Star Arc Star
ไม่โดน
โอเค
แล้วมันยิงกันนี่ว่ะ ใช่ไหม เฮ้ยได้ยินเสียงน็อก
ใช่ ได้ยินเสียงน็อกเหมือนกัน
ไอ้ไอ้เฮียเครบา อยู่เดียว
เราฟอร์มไอสัตว์เจ็บไหม ตัวจริง
อยู่ข้างล่างกูไปหาเกาะดิ
เกาะแดง ยี่ต้องปีนต้องปีนมาแล้วสไปเดอร์มัง เฮ้ย
ต้องนอนติได้ปะ
เหี้ยร่วง
ห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์เอง โอ้โหมาดูตรงนี้ดิขยะไอ้หยอมาดูดิ
ไอ้ต้มต้มข้างหลังช่วยกูหน่อย
ไอ้เหี้ยไม่ทันหรอก
มันลงไปข้างล่างอ่ะ
เหี้ยข้างล่างเทียบเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยมีทุกชั้นเลยสัตว์พ่อมึง ศัตรูมีทุกชั้นเลยเว้ย ตายหนึ่ง
มีตัวหนึ่งอ่ะเจ็บหนักมาก
ข้างบนมีเกาะแดงใคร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 แกเจ็บเปลี่ยนเกาะได้นะ
เหลือบังกะโลแล้วก็มีตัวหนึ่งออกมาข้างนอก
ขึ้นขึ้นสลิงขึ้นสลิง
มีคนแหลกไอ้ไอ้คนไอ้คนขึ้นสลิงมันแหลกคนขึ้นสลิงแหลกมากแหลกแบบแหลกปีศาจ
เอ้ยโอ้โหโอ้โหไม่ ไม่ได้แหลกคนเดียวไม่ออมมันมันแหลกหลายคนเลยอะ
แหลกจนแบบยิงไม่โดนอ่ะ
โอ้ย
โอ้โห
วงบีบนะวงบีบ
เออ
ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว โอ้โหไอ้เหี้ย ปืนมัน
เฮ้ย โหน่าจะปิดประตูสักหน้ามันอะ เหี้ยละ เราพลาดไปว่ะ
โอ้ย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 
ต้องปั๊มก่อนเลยตอนนี้มึงต้องเล่นต้องเล่นด้วยคนเดียวละ
ไอ้เหี้ยมันรู้รอบสินได้อะ
กูถอยไม่ทันเลยอื้ออ้าวประตูปิด
เอามึง
ยื้อ
ไอ้เหี้ย มันจะยิงกูให้ได้เว้ย ก็ต้องรู้ โอ้ไอ้เหี้ยมันกระสุนมันเป็นอย่างนี้ตลอดเลยกูเล่นปืนเล็กสองครั้งเลยอะ เกาะแดงต้ม
โอ้ยเชี่ย ไม่
อยู่ตรงศพพวกกูอะ
แล้วไอ้ตัวนั้นน่ะ
มันจะเป็นเฮ้ยเฮ้ยตกใจหมดไอ้
อ๋อตัวปลอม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 
ตกใจหมดเหี้ย
ตัวปลอมตัวปลอม
สามตีมีสองสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งมั้ง รวมเราอ่ะ
โอ้โห วงสุดท้าย last ring
ระวังข้างบนอ่ะ ทางขวามือมึงแน่เลยต้มกูว่ามี
อ่า
เมียนตีอยู่ละ
มีดิ
แต่มันจะใช้ของมึงวะ
กรู
อะ
อย่าลืมเปลี่ยนปืน สลับปืน
จะกรู อะไรอ่ะ
มันแค่ติมึงปะเนี่ย
อุ้ยไม่ใช่มันปิงอ่ะเหี้ย
มันปิงมันปิง
โอ้โห
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยแบกว่ะ
เอ้า
ยิงไอ้สัตว์ กูกูกูบอกตรงๆว่าถ้าเป็นกูกูยิงไม่ได้แน่นอนเลยไอ้เหี้ยเนี่ย เหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ถ้ามันแหลก
การเคลื่อนไหวระดับเจ้า
มันแหลกมากเลยเว้ย แหลกจนยิงไม่โดน
ก็ตอนที่กูขึ้นไปกับออมสินนะที่มันกำลังวิ่งขึ้นไปไอ้เหี้ยกูตามมันไม่ทันนะไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็นมัน
เออ มันแวบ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 
ไม่รู้เห็นว่าเมื่อกี้ ไอ้สัสกูกูยิงกูเล็งยิงอยู่ตรงนี้ดีๆแม่งพุ่งไปซ้ายมือกูเลยโคตรคุย
แล้วไอ้เหี้ยนั่นตายได้ไงวะไอ้ตัวที่เล่นตัวเดียวกับกูอะ ที่มันฆ่าเราที่มันลูกคมเราออมสิน
เออว่ะมันตายเพราะอะไรอ่ะ
ได้ไงวะ
ไม่รู้ไอ้ตอนตอนวงบีบกูกูได้ยินมันกดแอนตี้อะ ไอ้นั่นดาไป
อ๋อ ถ้า
ตรงข้างในวงมั้งแล้วยิงกันตาย
ถ้ามันกดอันติเข้าไปในวงก็คือโดนไอ้ไอ้แหลกไอ้ตัวแหลกเมื่อกี้อะไรยิงตายนั่นแหละ
มั้ง เฮียเว้ยเออแบบแบบยิงปุ๊บมันเจาะเจาะกำแพงทะลุเป็นเหมือนพ่นไฟเข้าไปเลย
อ๋อ อ๋อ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 โอเคอันนี้เข้าใจละ แต่ก็ไม่ได้มีประโยชน์เท่าไหร่นี่
เพราะเพราะมันเบาเว้ยแต่แต่ถ้าใครไม่ชอบแคปอะไอ้เหี้ยโคตรมีประโยชน์เลย
วสีบยิงแล้วเห็นเห็นในแมปไม่เห็นเห็นแบบเป็นออร่าเลยอะ
ยิงแล้วเห็นตัวเออยิงแล้วเห็นตัวแล้วก็ถือลูกซองวิ่งเร็วขึ้นไอ้เหี้ยวิ่งเร็วชิบหายเลยแต่มึงก็สู้
เออ
ชิโนบิไม่ได้หรอก
skin ใหม่เนี่ยแม่งสวยดีอะ skin แม่งเท่มากอุ้ย บัตรฮาว skin ฮาโลวีนอะ
มันแจกนะเว้ยออมมึงรู้ป่ะ
เออมันแจกไง ปกติ
แจกสามตัวไอ้สัตว์บ้าใครแม่งคิด
ปกติ ชี้อะโอ้ เปิดบัตรเลยกู โอ้ยโอ้ยมีคนเข้านู่นเพียบเลย อาร์คสตาร์ บึ้ม
ว้า คูณสองไม่ไหวว่ะเฮียต้องคูณ อ๋อคูณ
เฮ้ย อ้า รอชาร์จเกาะดีกว่าดีนะมันเกาะมันฟื้นได้เองอ่ะ เอ้า ลม เชี่ยควันใครเนี่ย อุ้ย เชดเดอร์
ใครมันตั้งโล่เหี้ยเยอะแยะวะ
ระบบการชาร์จเกราะอัตโนมัติ
ปีปี โอ้ย
เฮ้ยจะล้มแล้ว เออล้ม <coughs> อะไรอ่ะเอา วิ
ว้าโดนร่อย
เฮ้ย airdrop นี่แหละ สิ่งที่จะพลิกเกมได้ airdrop มาละ ที่มัน take the fuck Kraber <laughs> ว้าว จีคู sniper มาแล้วไปมา Kraber มาแล้ว
มาแล้ว ใครมันยิงชาไลโฟใส่กูวะไอ้เหี้ย
ผมกินข้าวก่อนดีกว่า
ได้แมสทีฟ ทองกับ จี เจ็ด แล้วก็พิดไฟ
เชี่ยถ้ามันได้ไปมันได้ Kraber แน่ไอ้สัส ไม่ให้มึงหรอก บอกไว้เลย ถ้ามึงได้ Kraber ไปแล้วก็ทีมกูแจกแน่
แท้อ๋อกูกู ไหล จุดเอเป็นของฉันไปแล้ว
ตายหนึ่ง มึงอยู่
แล้วก็แล้วมันก็มายึดคืนแล้วไอ้เหี้ย
นี่มันอยู่ไหนวะ ก่อแตกอืม ไปละกูหาจุด safe zone ก่อแตก อุ้ยไม่โดน
อีอี
เฮ้ยมันว่า อือหือมันเอา Kraber ไปละเรียบร้อย Kraber ชั้นบนนะ แต้ม
วิกูตายอ้า
เอื้อ Kraber
ไหลบ้าไง เสียงเมื่อกี้ไงกูอ้อมโลกวะ
ไม่มีใครว่าเว้ยโหมดนี้
วิมันอ้อมไม่ได้ไม่มี กูกั้นเอาไว้ไอ้เหี้ย มันพลังงาน
อุ๊บ มาดิ
เฮ้ย
โทษทีพอดีมีเพื่อนอะ
<laughs> เอี้ยตลกว่ะ <laughs> ไม่มีคนที่วิ่งมาเพื่อเพื่อแม่งยิงเคเบิลใส่แล้วแล้วมันก็ตายไปเลย
เฮ้ย เอ็ม หกร้อย เอ็ม หกร้อยก็โกงกัน แล้วใครมันมาวางโล่อะไรในบ้านในบีเนี่ย
มาดูผู้ชายคนนี้
ต้องขับรถ
ได้เลย เพราะเพราะตอนเมื่อเมื่อคืนกูเล่นมันมันเป็นไอ้นี่อยู่ โอ้โหไอ้เหี้ยออบเมื่อวานไอ้เหี้ย ไปปืนกลหนักไอ้ปืนไอ้ปืนกลเบาเป็นเหี้ยอะไรวะ ดิโวชั่น
เป็นไร ฮะ
และ
ฟิวชั่น
เออเมื่อวานอ่ะเออแล้วเออ กู มันพอพออัพเป็นสีม่วงแล้วไม่มี turbocharger ไอ้สัสโคตรควยเลย
โอ้โห
โลเคนเลยอ่ะ กู ดีโวชั่นสองกระบอกไอ้เหี้ย
What the fuck
กูเก็บมาจากศพอัน
ทิ้งที่เลยกูวาร์ปละ ที่ใครเล่นเสียวะเนี่ยเจ๋งมาก เหี้ยเล่นเสียโคตรโกงอ่ะบอกเลย
นี่
Jesus ไปตีดีกว่าเนี่ย
ไม่ออมอันติ
มันก็แค่นั้นปะคือมันก็ไปแค่ของปะ
ไม่ตัวคนก็ไปด้วยเพราะเพราะมันวิ่งเร็วขึ้นเนี่ย
What ก็คือมันก็คือมันไปด้วยกันนะนะ คือวิ่งวิ่งตามวิ่งตาม Cannon Bolt เนี่ยนะอ๋อ
ใช่เนี่ยกูไปเลย นะวิ่งวิ่งเร็วขึ้น วิขอแตก <laughs> ใครวางโดยคริปโตไว้วะ
เทคนิคเทคนิค
วิมี ขวามือมีขวามือ
ล้ม เชี่ยแม่งเดฟบ้านสุดกำลังเลยวะ หมดล็อกในหนึ่งนาทีชนะในหนึ่งนาทีอะ What?
พวกเราแข็งแกร่งเกินไป
ทีมเดฟอย่างดี
เฮ้ยมันโดนโดนเลียบแล้ว
อะไรอะ ลูกลูกอมเหรอ มันหนึบอ้าวสรุปเป็นมันหรือเป็นหนึบ วะอ่ะ
อีออกเสียงแม่งจูไอ้สัส
อืม ผมมันหนึบจริงๆด้วยให้มันอืม โหมันมันจริงๆ เฮ้ยชนะแล้วเหรอ
เออ
What
เลฟแล้วเว้ยเราเลฟแล้วเว้ยออก
What the fuck What ฮะ ทำไมชนะไวจัง
You are the Apex Champions.
อืม